ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล้อง IP Core นะครับ โดยตัวกล้อง IP Core นะครับ ก็จะเป็นกล้องความละเอียดแบบ 1080p นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ทั้งแบบ 5G แล้วก็ 2.4G นะครับ เริ่มกันที่ตัวกล้องก่อนนะครับ ตัวกล้องตำแหน่งใส่ Memory Card จะอยู่ด้านใต้นะครับ เป็นลักษณะตรงนี้ นะครับ วิธีการใส่ Memory Card ให้เราหงายด้านนี้ขึ้นมานะครับผม จากนั้นใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ จากนั้นกดล็อก ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนำตัวกล้องกลับลงมาตำแหน่งปกตินะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตแบบ Type C นะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม Reset นะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราทำการเชื่อมต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวรอตัวกล้องเริ่มต้นสักครู่นะครับ ต่อมานะครับ ให้ดูที่หน้าจอทางด้านขวามือนะครับ เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันเราจะใช้ 2 ตัวนะครับ ก็คือจะใช้แอป Tuya หรือว่า 10x Home ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง 2 แอปพลิเคชันเลยนะครับ ก็ให้เราเลือกตามแบบที่เราต้องการใช้งานนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อโดยใช้แอป 10x Home นะครับผม ให้เราเข้าแอปพลิเคชัน แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนแอป
ยินดีต้อนรับสู่การใช้งานกล้องวงจรปิด ระบบกำลังเริ่มทำงาน โปรดรอสักครู่
ครับ อันนี้ก็คือกล้องเริ่ม เปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็รอให้กล้องหมุนเคลียร์ตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราโหลดแอปแล้วก็ให้เราลงทะเบียนแอปให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนเริ่มการใช้งาน
โปรดใช้วิธีสแกน QR Code หรือเชื่อมต่อ Hotspot เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
โอเคครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกล้องร้องบอกว่าให้ สแกน QR code นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อ Hotspot อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอันว่ากล้องพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อแล้วนะครับ กรณีถ้ากล้องไม่ได้ร้องแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม Reset ก่อนที่จะทำการ เชื่อมต่อนะครับ โอเค มาที่แอปพลิเคชันนะครับ
โปรดใช้วิธีสแกน QR Code หรือเชื่อมต่อ Hotspot เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
ให้เรากดปุ่มบวกขวามือด้านบนนะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่ Camera นะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่Smart Camera ครับ 2.4 and 5G นะครับ จากนั้นให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วกดปุ่ม Next ครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของที่บ้านเราให้เรียบร้อยนะครับ เช็คชื่อ Wi-Fi ตรงไหมนะครับ โดยที่มือถือของเราจะต้อง
โปรดใช้วิธีสแกน QR Code หรือเชื่อมต่อ Hotspot เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
โดยที่มือถือของเรานะครับ จะต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้กรณีนี้ผมจะเชื่อมต่อเป็น 2.4G ก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Next มันจะโชว์ QR code ให้เราหัน QR code นะครับ ไปหาตัวกล้องให้กล้องสแกนนะครับ ลักษณะประมาณนี้
สแกน QR Code สำเร็จ
เมื่อกล้องสแกน
เชื่อมต่อเครือข่าย
QR code ให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ โดยในขั้นตอนนี้ครับจะไม่เกินประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ ตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับสู่การใช้งาน
โอเคครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราตั้งชื่อกล้องตามต้องการนะครับผมตั้ง Smart Camera 3 นะครับ จากนั้นผมกด Save จากนั้นผมกดปุ่มดันขวามือด้านบนนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นเป็นภาพแล้วนะครับ ว่า โอเค ลักษณะภาพที่ได้จากตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็น ตามรูปหน้าจอทางด้านขวามือเลยนะครับผม โดยปุ่ม ด้านบนซ้ายมือนะครับ มีปรับความละเอียดเป็น HD กับ SD นะครับผม อันนี้เลือกตามความละเอียดที่เราต้องการเลยนะครับ โอเค จากนั้นมีปุ่มฟังเสียงจากในตัวกล้อง มีปุ่มแบบเต็มจอนะครับ แล้วก็แถบเมนูด้านล่างนะครับ ให้เรากดปุ่มขวามือด้านล่างขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นเป็นเมนูเต็มไปหมดเลยนะครับ จะเริ่มจากซ้ายมือก่อนนะครับ ก็จะเป็นปุ่มแสดงแบบเต็มจอนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็กดกลับออกมาได้นะครับ ปุ่มต่อมานะครับ เป็นปุ่ม snapshot นะครับ เป็นปุ่มถ่ายรูปที่เราอยู่ในหน้าจอปัจจุบันนะครับ ต่อมาเป็นปุ่มไมค์นะครับ ให้เรากดค้างเพื่อจะกดพูด นะครับ ฮัลโหล ประมาณนี้นะครับ จากนั้นมีปุ่ม ครับ จากนั้นมีปุ่มบันทึก วิดีโอขณะที่เราดูนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีปุ่ม playback นะครับสำหรับการดูไฟล์ย้อนหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ย้อนหลังนะครับ เราสามารถเลื่อนได้ เลือกช่วงเวลาวันที่ที่เราต้องการได้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นมีปุ่ม Gallery นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเอาไว้ดูไฟล์ภาพที่เรากด snapshot มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นมีปุ่ม Theme Color นะครับ กรณีเราชอบเป็นโหมดกลางคืนนะครับ ก็จะเป็น โหมด Dark นะครับผม ส่วนใครถ้าชอบเป็นสีสันสดใสก็ให้ปุ่มโหมด Light นะครับ แล้วก็ Private Mode อันนี้เป็นการปิดตัวกล้องนะครับ กรณี มันเป็นภาพส่วนตัวนะครับ เราไม่อยากให้กล้องบันทึกนะครับ สามารถกดได้ ส่วน Night Mode นะครับ ก็จะมี Auto On Off อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ตั้งเป็น Auto ครับ เมื่อถึงเวลากลางคืนครับ ตัวกล้องจะปรับเป็นแสงอินฟราเรดนั่นเองนะครับ ส่วน Anti Flick อันนี้ก็เป็น 50 เฮิร์ตซ์ถูกต้องแล้วนะครับ Device Volume นะครับ อันนี้คือเสียงของตัวลำโพงนะครับ ถ้าเราอยากให้ลำโพงเสียงดังกว่านี้ก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ต่อมา Motion Tracking นะครับ ก็จะเป็นการหันกล้องตามวัตถุเคลื่อนไหวนะครับผม ทางด้าน ล่างสุดซ้ายมือนะครับ motion detection นะครับ อยากให้กล้องตรวจจับการเคลื่อนไหวหรือไม่นะครับ ก็สามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลย แล้วก็ต่อมาปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มไซเรนนะครับ เพื่อให้กล้องร้องแจ้งเตือนนะครับ สามารถเปิดปิดได้ลักษณะประมาณนี้ครับ โอเค จากนั้นเมนูตั้งค่าอยู่ตรงไหนนะครับ เมนูตั้งค่ากดปุ่มจุด3จุดทางขวามือด้านบนนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนมาที่ Basic Function ก่อนนะครับ ใน Basic Function เนี่ยนะครับ ก็จะมี กรณีติดกล้องกลับหัวนะครับ ก็ให้กดปุ่ม Flip Screen นะครับ ส่วน Watermark นะครับ เป็นการโชว์ ระยะเวลาของตัวกล้องนะครับ โชว์วันที่และเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Talk Mode นะครับ ก็จะมี Two Way Mode นะครับ แล้วก็ One Way Mode นะครับ แล้วก็ Anti Flicker นะครับ อันนี้เป็น 50 Hz ถูกต้องแล้วนะครับ ต่อมานะครับ Night Vision อันนี้พูดไปแล้วนะครับ ต่อมา Sound อันนี้ก็แจ้งไปแล้วนะครับ สามารถปรับได้ทั้งข้างในและนอกเมนูนะครับ ต่อมา Detection Alarm นะครับ อันเนี้ยมีให้เราสามารถเปิดปิดโหมด Motion Detection ได้นะครับ แล้วก็เลือก Sensitive ได้นะครับ เป็น Low Medium High นะครับ ด้านล่างเป็น Active Area นะครับ สามารถเลือกโซนได้นะครับ ว่าเราต้องการ ให้แจ้งเตือนเฉพาะโซนได้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ โอเค สามารถกดเซฟได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้แจ้งเตือนทั้งเฟรมเลยนะครับ ก็คือทั้งหน้าจอที่กล้องเห็นก็ให้กดปิด Active Area ได้นะครับ ต่อมาเป็น Human Body Filter นะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มในการตรวจจับนะครับ เพิ่มความละเอียดในการตรวจจับ เช่นเป็นคนเดินผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Motion Tracking อันนี้พูดไปแล้วนะครับ ก็คือสามารถ หันตัวกล้องตามการเคลื่อนไหวได้นะครับ ต่อมา Schedule นะครับ อันนี้คือ ช่วงเวลาที่เราต้องการแจ้งเตือนนะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้แจ้งเตือนเฉพาะช่วงเที่ยงคืนจนถึงตีห้าอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถกด add ช่วงเวลาตรงนี้ได้นะครับ จากนั้น Trigger Siren นะครับ หมายความว่าอย่างไร เมื่อกล้องตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้ว กล้องจะส่งเสียงร้องด้วยนะครับ เพื่อที่จะไล่โจรอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราสามารถเปิดปิดได้ เมนูถัดมานะครับ ก็จะเป็น Storage Setting นะครับ ต่อมาเป็น Siren Adjustment นะครับ คือ Siren เนี่ยสามารถเลือกช่วงระยะเวลาในการแจ้งเตือนได้นะครับ โดยมันสามารถร้องได้นานสุดถึง 10 นาทีนั่นเองนะครับ ต่อมา Storage Setting นะครับ เป็นการจัดการหน่วยความจำนะครับ เราสามารถ format card ด้านล่างได้ แล้วก็สามารถตั้งเลือก Record Mode ได้นะครับ เป็น Event Recording ก็คือเมื่อมี วัตถุเคลื่อนไหวถึงจะ บันทึกหรือว่าจะเป็น non stop non stop ก็คือบันทึก 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มีเมนู format SD card อยู่ด้านล่างสุดนะครับ โอเคครับ ต่อมา ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการแชร์อุปกรณ์นะครับ อันนี้แชร์ device นะครับทำอย่างไรนะครับ ก็ให้กด add sharing นะครับ ถ้าเราอยากจะแชร์กล้องให้ภรรยาของเรา ก็ให้ภรรยาเราครับโหลด ตัวแอป 10x Home มาเหมือนกัน แล้วก็สมัคร user ให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ user นั้นมาใส่ในช่องนี้นะครับ อย่างเช่นแฟนเรา ใช้ Gmail อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มาใส่ในช่องนี้นะครับ โดยที่ Gmail นั้นต้องลงทะเบียนในแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Done ก็จะเป็นการแชร์กล้องตัวนี้ให้กับมือถือเครื่องอื่นได้ดูนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมด ของตัวกล้อง IP Core จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ